สวัสดีครับ ตอนนี้จะเป็นตอน Bonus นะครับสำหรับคนที่ โอเค ขยันก็มาเปิดดูนะครับ โอเค เป็นเรื่องเกี่ยวกับ class บรรพบุรุษโอเค กับ class ลูกหลานนั่นแหละ เรามาดูอีกนิดหน่อยนะ ที่จริงแล้วเนี่ย สิ่งตรงนี้เนี่ยมันไม่ค่อยเป็นประโยชน์ นะ ในการคำนวณในโจทย์ของเรา เพราะโจทย์ของเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยโจทย์เป็นแบบนี้ เราจะสร้าง class หนึ่ง มีความสามารถในการบวกเลข2ตัว โอเค โจทย์คือเป็นแบบนี้ ดังนั้นเมื่อเราสร้าง class หนึ่งมีความสามารถในการบวกเลข2ตัวเนี่ยเลขเราก็จะป้อนเข้ามาทางนี้อยู่แล้วละ โอเค ดังนั้นการกำหนดเลขตายตัวเนี่ยจึงไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะ ในการเรียกใช้งาน เพราะในการเรียกใช้งานส่วนใหญ่จะเรียก ผ่านทาง พารามิเตอร์ ผ่านทาง constructor ตัวนี้อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ย การสร้าง class A ก็ควรจะเป็นอย่างนี้มากกว่า ในการใช้แต่ละครั้ง ก็มากำหนดตัวเลขเข้าไป2ตัว แล้วหลังจากนั้นก็เกิดการบวกกัน เอาละ นะก็เป็นแบบนี้ ดังนั้นเราเริ่มจาก class A ที่เป็นแบบนี้ ปัญหาเกิดขึ้นที่ class B เรามาดู class ที่เป็นลูกหลาน ที่จริงก็ปัญหาก็ไม่เกิดขึ้นหรอกนะครับ ถ้าเราเนี่ย มีความคิดเหมือนเดิม มีความคิดเหมือนเดิมคือยังไงครับ มาดูโจทย์ของ class B ก่อน โจทย์ของ class B ก็คือว่า จะสามารถในการคูณเลข2ตัว นี่คือความต้องการที่เราอยากสร้าง class B ดังนั้นถ้าเราต้องการอยากสร้าง class B ที่มีความสามารถในการคูณเลข2ตัว โอเค เราก็คงจะทำให้ constructor ของ class B สามารถ กำหนดตัวเลขไป2ตัวที่นี่ได้ ดังนั้นเมื่อเราคิดแบบนี้ เราคงไม่คิด ที่จะ ใช้ constructor ที่เป็นวงเล็บเปิดวงเล็บปิดแบบนี้ เพราะมันความคิดมันเหมือนเดิมกับที่ได้อธิบายไว้ สำหรับ class A ที่แล้ว ก็คือว่า อาจจะกำหนดค่า อะไรนะ คงที่ 2 ตัว ซึ่งไม่มีประโยชน์อะไรนะนั้นในกรณีนี้เนี่ยเราจึงถ้าคิดแบบนี้ เราก็ไม่ควรที่จะมีอันนี้ดีกว่า โอเค นั่นคือเป็นผลที่ตามมา ทีนี้วิธีใช้ แน่นอนทีเดียว พอมาถึงการใช้เนี่ย เราคงไม่คิดที่จะเรียกใช้แบบ default constructor เพราะว่าทุกครั้งที่เราจะทำการคูณเลข เราคงคิดว่าเราจะเอาเลข 1 เลขที่ 1 คืออะไร เลขที่ 2 คืออะไร แล้วส่งไปให้ b เพื่อทำการคูณกันมากกว่านะนั้นเมื่อเป็นแบบนี้นะทาง class A และ class B เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องมี default constructor เห็นไหมโอเค ก็เป็นแบบนี้ ดังนั้นจริงๆแล้วโจทย์นะที่เราทำในคราวก่อนเนี่ยสองตอนหน้านี้เนี่ยมันควรจะเคลียร์หรือว่ามันควรจะชัดเจนตรงที่ว่าไม่จำเป็นต้องมี A ที่เป็น default constructor ไม่จำเป็นต้องให้ B มี default constructor แล้วก็ใช้แบบนี้ไปเลย โอเค แบบนี้จะเกิดความชัดเจนมากกว่านะเอาละนี่ก็คือ Bonus ที่อธิบายให้ฟังไป เพราะหลายคนอาจมีคำถาม หรือบางครั้งถ้าว่าบางคนสร้าง class A ขึ้นมานะ จะมีปัญหาบอกว่า อุ๊ยทำไม compiler ไม่ยอมอนุญาตให้สร้างแบบนั้นแบบนี้ โอเค ก็อันนี้เป็นคำตอบนะคำตอบก็คือเป็นแบบนี้นั่นเอง เอาละนี่ก็คือส่วน Bonus เนาะสั้นๆให้ดูสั้นๆ ไม่มีอะไรให้มันสนุก โอเค เพิ่มความรู้เพิ่มภูมิปัญญา ก็เท่านั้นเอง โอเค เราเซฟทั้งหมดแล้วเราก็รันออกมาคำตอบก็คือเราก็ได้ปกตินะครับอ่ะนี่คืออีกครั้งหนึ่ง นี่คือ class บรรพบุรุษ และนี่ก็คือ class ลูกหลาน โอเค ขอบคุณครับ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะครับ ที่ได้เรียนรู้เพิ่มเติม